ครับวันนี้มาพามาดูบ้านโบราณครับ อันนี้สร้างอยู่ในศาลากลางจังหวัดนะครับนู่นศาลากลางจังหวัดขอนแก่น อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ ผู้ว่าคนก่อนให้สร้างขึ้นครับว่าแต่ละอำเภอ มาสร้างบ้านโบราณนะครับ อันนี้มาดูครับเนี่ยมาดู อันนี้บ้านของอำเภอบ้านฝางครับเนี่ย เอามาดูป้ายครับเฮือนตุ้มโฮมไทยบ้านฝางครับอ่ะขึ้นไปดูข้างบนกัน ดูข้างล่างครับ ข้างล่าง อันนี้ของอำเภอบ้านฝางมา แบบบ้านก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะเป็นบ้านโบราณสมัยเก่าเนาะ อ่ะขึ้นไปบนบ้านเนาะ อ่าขึ้นมาก็จะมีบันไดนะครับ เนี่ย บันไดสามขั้นด้วยนะฮะ สองสามนะครับ ขึ้นมา จะมีที่พักครับ ที่พักแล้วก็ขึ้นมาอีกห้าขั้นครับเนี่ย มาขึ้นมา นี่ ครับขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะต่ำกว่า อันนี้ในบ้านนะ พอระเบียงเราขึ้นมาตรงบันไดเนี่ยเราก็จะมี บ้านโบราณเนี่ยก็จะมีอ่า ที่ ก่อไฟทำกับข้าวนึ่งข้าวอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเนาะ ตรงนี้ก็ กันฝนสาดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะอันนี้ก็จะกันฝนสาด ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของ หรือที่นั่งก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดอีกฝั่งหนึ่งสามารถลงไปตรงนู้นได้เนาะครับเนี่ย มาข้างบนข้างบนมันจะมีระดับต่างกันนะข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณว่า รับแขกตั้งทีวีถ้าเป็นสมัยใหม่เนาะ นี่ก็เป็นห้องนอนครับ นี่เป็นห้องนอนอ่า ห้องนอนก็ล็อกกุญแจไว้ก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะครับเนี่ย หิ้งพระนี่คือบ้านโบราณของอำเภอบ้านฝางเนาะ อันนี้เราไปดูอำเภออื่นนะเนี่ยเอาลงมาดูอำเภออื่นนี่เต็มเลยครับนี่ ผมจะให้ดูนะนี่ครับนี่ นี่ครับ ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัด อันนี้อันนู้นก็เป็นบ้านของเฮือนฮักแพงแวงใหญ่ของอำเภอแวงใหญ่เนาะ ส่วนตรงนู้นที่เห็นหลังคานะเป็นโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นฮะโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น รถที่จอดอยู่ก็จะเป็นรถผู้ปกครองนะครับ ที่จะมาส่งนักเรียนนะเพราะว่าถนนตรงนั้นเนี่ยรถติดเยอะมากเลยครับเนี่ย รถติดเยอะมาก มหาศาลบอกเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยติดยาวไปตรงนู้นนะครับ แล้วพาไปดู เฮือนฮักแพงแวงใหญ่ครับอ่าเดี๋ยวลงไปดูกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนฮักแพงแวงใหญ่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นประตูเข้าครับ ทางเข้าเนาะก็ปิดไปอยู่ครับเนี่ยนั่นนั่นนี่คือทางเข้า ก็จะมีซุ้มหน้าบ้านเข้ามาเดินเข้ามา พอเดินเข้ามาอันนี้คือบันไดขึ้นทางขึ้นไปเนาะ อันนั้นจะเป็นยุ้งเก็บข้าวนะครับ ยุ้งฉางเก็บข้าวนะครับ อีสานก็คือ เล่า เอิ้นเล่านะครับเนาะภาษาอีสานเล่าเล่าใส่เขา แต่ว่าคำว่าเล้าของภาษาไทยก็คือเล้าเป็ดเล้าไก่นะครับคนละอย่างกันเนาะ บันไดขึ้นไปก็สามขั้นครับอาพาขึ้นไปสามขั้น ก็จะมีที่พักส่วนมากบ้านโบราณก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับแบบบ้านโบราณจะเหมือนกันหมด แต่ก่อนมาบ้านคุณยายคุณย่าผมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับแต่ว่า จะกว้างกว่านี้เยอะ บันไดจะกว้างกว่านี้เป็นสองเท่าครับนี่อันนี้ประมาณเมตรกว่านี่เมตรนิดๆขึ้นไปอีกห้าขั้นครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ อันนี้ของอำเภอแวงใหญ่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงกับด้านบนก็จะ ต่างกันอยู่ประมาณ สิบ สิบสองเซนเนี่ยแหละครับความต่างเนาะไม่ถึงไม่ถึงสิบห้าเซน ตรงนี้เป็นห้องนอนครับแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นระดับต่ำกว่าก็จะมีไม้ระแนง เป็นระเบียงครับ พอขึ้นมาเสร็จก็จะมี ตรงนี้เหมือนเป็นที่นั่งเล่นแล้วที่รับแขกเนาะตรงนั้นมีระเบียง นั่งพิงได้เนาะอ่ะตรงนี้ก็เป็นแคร่ครับ แคร่ไว้สำหรับนั่งเหมือนกัน อันนี้ก็จะสูงกว่า ฝั่งนี้เนาะแต่ฝั่งนี้อันนี้คือห้องนอน ขวามือพอเดินเข้ามาเดี๋ยวนะผมถอยไปไหนเนาะ พอขึ้นบันไดมานะครับ ก็จะเป็น ชานบ้านข้างหน้าตรงนี้ครับระดับจะต่างกันพอขึ้นมาตรงนี้ก็สูงขึ้นนิดนึงประมาณสิบไม่เกินสิบห้าเซน พอขึ้นมาปุ๊บ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นระเบียง ระเบียงไว้สำหรับนั่งเล่นครับ สองห้อง แล้วก็มีแคร่ตั้งอยู่ครับในแคร่ ตอนนั้นก็สามารถนั่งได้เนาะ ส่วนขวามือตรงนี้เป็นห้องนอนครับ เป็นห้องนอนยาว อันนี้จะไม่พาเข้าไปดูนะครับเพราะล็อกกุญแจไว้ไม่ได้ล็อกครับแต่ว่าเขาใส่ของกุญแจไว้ พอเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นที่นึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวนะครับคนสมัยเก่า ก็จะมีที่ระบายลมเป็นระแนงตีไว้ กันลมกันฝนนะครับเนี่ยอันนี้คือบ้าน แบบบ้านของ อำเภอแวงใหญ่นะ อ่าทีนี้เราไปดูบ้านอำเภออื่นเนาะ ดูบ้านอำเภออื่นไป อันนี้จะเป็นเฮือนพระยืนมิ่งมงคลนะครับ อันนี้เป็นอำเภอของบ้านผมเองเนาะเนี่ยอำเภอพระยืนเนาะ อำเภอพระยืนนี่ซุ้มประตูครับนี่ อ่าผมอยู่อำเภอพระยืนนะครับ อันนี้ก็มาส่งลูกไปโรงเรียนครับอ่าซุ้มอำเภอพระยืนก็เดินเข้ามานะครับ แบบบ้านก็เหมือนเดิม บันไดสามขั้น อ่าพอเดินขึ้นมาก็จะมี มีที่พักตรงนี้นะครับ ที่พัก แล้วก็ พักต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบันไดเจ็ดขั้นครับตรงนี้ นี่ฮะ บันไดเจ็ดขั้นส่วนมากแบบบ้านก็จะคล้ายๆกันครับบ้านโบราณ อันนี้ขึ้นมาโบราณขึ้นมาบันไดเจ็ดขั้นครับ แล้วก็จะเป็นระเบียงตรงนี้ปล่อยโล่งครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่นั่ง มีที่นั่งครับ มีที่นั่งตรงนี้ก็จะเป็น นอกบ้านที่ ไว้สำหรับ อ่าถ้ามีทีวีก็เป็นทีวีถ้ามีถ้ามีอันนี้ก็ไว้สำหรับนั่งทานข้าวกินข้าวอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าผมจะนั่งให้นั่งดูนะครับอ่าตรงนี้มานั่งแล้วอันนี้นั่งแล้วบรรยากาศก็นี่ครับ นี่ครับพอนั่งลงไปก็นี้ก็จะเป็นชานบ้านข้างนอก นั่งกินกาแฟกาแฟอะไรก็ว่าไปนี่ครับ อ่าพอเดินเข้ามาตรงนี้ครับอันนี้เป็นห้องนอนนะครับเนี่ยระเบียงหน้าห้องนอนเนี่ยตรงนี้ระเบียงหน้าห้องนอนนี่คือห้องนอน อ่าเราเดินเข้าไปในห้องนอนเนี่ยห้องนอน นี่ครับ อันนี้ก็ มาดูนะฮะหลวงพ่อ ประจำอำเภอพระยืนเนี่ยฮะ ครับหลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลนะครับเนี่ยประจำอำเภอพระยืนของเรา พอเดินเข้ามาตรงนี้ ก็ระดับจะต่างกันประมาณสิบห้าเซนครับก็จะมีที่นั่งเล่นอีกที่หนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นข้างล่างนะเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำกินน้ำเนาะสมัยโบราณโบราณเราเนาะ เนี่ยครับมีกระบวยอันนี้กระบวยครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆหรือใครเคยเห็นไหมในสมัยใหม่เนี่ยกระบวยตักน้ำกินแต่ก่อนที่บ้านมีผมมี นะฮะโอ่งก็อย่างนี้แหละ โอ่งเล็กครับ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นที่ ทำกับข้าวหุงหาอาหารนะครับอันนี้ก็จะ กันลมครับข้างบนก็จะเป็นระบายอากาศ นี่ครับอย่างนี้เลยครับบ้านสมัยเก่าเราแบบนี้เลยครับ นี่คือของแบบของอำเภอพระยืนครับ อำเภอของผมเองเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะไปดู แบบบ้านของอำเภออื่นๆเนาะของจังหวัดขอนแก่นอันนี้เป็นแนวคิดของ ผู้ว่าครับผู้ว่าคนเก่า ผู้ว่าคนเก่าท่านก็ ให้แต่ละอำเภอมาสร้างแบบบ้านโบราณไว้ นู่นครับอำเภออื่นนู่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะไปดูกันว่าแต่ละแบบบ้านของอำเภออื่นๆจะต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ